สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ สำหรับคลิปนี้นะครับผมพาสมาชิกมาดูหลักหน่วยบนแม่นๆนะ เลขเด่นตัวเดียว นะผมย้อนสูตรให้ดูห้างวดสูตรเข้าเจ็ดงวดนะครับ เป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกนะครับหลักหน่วยบนแม่นๆตัวเดียวนะครับ แล้วก็มาเทียบชนกับสูตรที่สองในคลิปนี้เป็นเลขเด่นครบสองตัวบนห้าตัวมาครบที่สิบหน่วยบนนั่นเอง นะครับอ่ะก็ดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีทำให้ทั้งสองสูตรเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทรนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในเด้อสมาชิกเด้อ สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับผมมีหน้าที่ทำสูตรแจกสูตรพร้อมวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันถ้าสมาชิกชอบสูตรไหนก็จัดไปฮะถ้าไม่ชอบมองผ่านฮะผมมีวิธีทำให้ทุกสูตรนะครับไม่มี กักนะครับฉะนั้นก็พิจารณาเอาถ้าชอบสูตรไหนสูตรใดสูตรหนึ่งนะครับ เอาก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงฝากช่องอมาฟังคำเตือนนะ คำเตือนนะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง นะครับขอให้สมาชิกนะครับพิจารณาเอานะครับถ้าชอบสูตรไหนก็จัดไปสูตรนั้นถ้าไม่ชอบมองผ่าน นะครับ <coughs> อ่ะมาเริ่มด้วยสูตรเลขเด่นมาครบสองตัวบนกันก่อนก็คือมาครบสิบหน่วยบนนั่นเองนะครับ งวดแรกนะครับงวดแรกสูตรผมย้อนให้ดูแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกงวดนะสูตรนี้เดินยาวนะครับสิบกว่างวดนะครับ สิบกว่างวดนะสำหรับสูตรนี้อ่าสิบ สิบงวดรวด นะครับสิบงวดขึ้นนะครับไม่ใช่จะไม่ไม่ใช่เข้าแค่สิบงวดนะครับสิบงวดขึ้น นะครับสิบงวดขึ้นนะครับเลขห้าตัวมาครบสองตัว สองตัวบนนะครับ คนแรกนะครับสูตรได้หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ดพนอกห้า หก สาม ก็มาครบที่ หก สามนะที่สิบหน่วยบนนะครับที่สิบหน่วยบนนะครับไม่เกี่ยวกับหลักร้อยครับ สิบหน่วยบน มาต่อกันงวดที่สองครับงวดที่สองสูตรได้สอง สี่ ห้า เจ็ด แปดพนอกหก แปด เจ็ดวันนี้ก็มาที่สิบหน่วยบนฮะ แปด เจ็ด เจ็ด แปดนะ ที่สิบหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่ สอง งวดต่อมางวดที่สามฮะ สูตรได้เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง สามพอดอกสอง สอง เจ็ดนับ งวดนี้ มาที่ สอง เจ็ดนะแถมหลักร้อยด้วยวันนี้นับก็ เอาเฉพาะสิบหน่วยบนนับถูกเป็นงวดที่ สองเอ้ยถูกเป็นงวดที่สาม งวดที่สี่ฮะ สูตรได้สามห้าหกแปดเก้าพออกสามแปดแปด งวดนี้ก็มาครบที่สามตัวบน เอ้ย อ่ะอันนี้สามแปดอันนี้มันออกแปดแปดนะครับแถม อ่ะได้วงกลมสามไปด้วยก็แถมหลักร้อยก็แล้วกันนะฮะสมาชิกนะโทษทีฮะ มันมา ตัวนี้นะครับ แปดแปดนะ เอาเฉพาะสิบหน่วยนะครับเอาเฉพาะสิบหน่วย งวดต่อมาสูตรได้สามศูนย์เก้า ครับ ก็ เก้าศูนย์ ที่สิบหน่วยบนนะครับแถม หลักร้อยก็คือเลขสามด้วย ถูก งวดที่ผ่านมา สูตรสองสี่ห้าเจ็ดแปดพระดอกสามห้าสอง มาที่ เลขสองกับเลขห้าที่สิบหน่วยบนงวดที่ผ่านมา ครับ ถูก อ่ะงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันฮะนี่ครับวิธีทำครับ วิธีทำนำหลักร้อยบนบวกกันสองครั้งบวกหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกห้าคงที่เอาบวกกันดูสามสามทะเลหก หกสี่เลขศูนย์ศูนย์บวกห้า นะครับก็ได้ห้าฮะ ห้าบวกเพิ่มไปสองห้าหกเจ็ดได้เจ็ดเจ็ดบวกเพิ่มไปหนึ่งได้แปดแปดบวกเพิ่มไปสองแปดเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์บวกเพิ่มไปหนึ่งก็ได้หนึ่งงวดนี้หาเลขห้าตัวห้าเจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง มาครบที่สองตัวบนนะครับห้าเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งผมชอบสูตรนี้มากๆเลยนะครับสมาชิกนะ เพราะมันเป็นชนเด่นผมเกือบทุกตัวเลย ชนเด่นบนผมเกือบทุกตัวเลยครับ ครับฉะนั้นผมขอจองสูตรนี้ไว้เพื่อจะนำไปสรุป นะ ห้านะครับเดี๋ยวนะ ห้าเจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง เพื่อจะไปสรุปสองตัวบนให้สมาชิกได้รับชมกันสองตัวบนอยู่ในนี้แน่นอนอยู่ในสูตรนี้แหละฮะผมจะใช้สูตรนี้เป็นสูตรสองตัวบนนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหกทับหกทับหกแปดรอลุ้นกันนะ นะครับ สองตัวบนนะครับอยู่ในนี้แน่ๆเลยผมขอจอง ห้าครับ ผมขอจองเลขคี่นะผมขอจองห้ากับเจ็ดเนี่ย เอ้ยไอ้ห้ากับเจ็ดเนี่ยเป็นหลักหน่วยก็แล้วกันนะครับสมาชิกนะอ่ะเดี๋ยวมาเทียบชนหน่วยสูตรนี้กันนะฮะ ไฮไลท์ในคลิปนี้ หน่วยบนแม่นๆนะครับตัวเดียว งวดแรกสูตรได้ เจ็ดนะครับพอดอกหกแปดเจ็ดเจ็ดก็มาที่หลักหน่วยถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ หน่วยบน นะครับ งวดที่สองสูตรได้เลขเจ็ดพอดอกสองสองเจ็ดเจ็ด ก็มาที่ หน่วยบน งวดต่อมาสูตรเลขแปดพระดอกสามแปดแปดแปด ก็มาที่หลักหน่วยบนเอาเฉพาะ หลักหน่วยบนนะครับแถมสิบมาด้วย ถูกเป็นงวดที่สาม งวดที่สี่สูตรเลขเก้าพระดอกสามศูนย์เก้า เก้า มาที่หลัก หน่วยบน ถูกเป็นงวดที่ สี่ผมย้อนให้ดูห้างวดนะครับสูตรนี้เดินยาวนะครับเดินประมาณเจ็ด เจ็ด เดินประมาณ หกเจ็ดงวดนี่แหละนะ หน่วยบนนะครับ หน่วยบนตัวเดียวเตียวดัวตัวเดียวเตียวดัวตัวเดียว เมื่อที่ผ่านมาสูตรได้เลขสองฮะ หน่วยบน รอกสามห้าสอง สองฮะก็มาที่หลักหน่วยบน สองก็มาที่หลักหน่วยบนก็ถูกเป็นงวดที่ ห้านะก็ได้ดูห้างวด งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันฮะ เนี่ยวิธีทำนะแคปสูตรไว้ได้เลยนะครับ หน่วยบนตัวเดียวนะครับ ก็วิธีทำผมเอาตามนี้เลยนะฮะติ๊กสองครั้งก็บวกกันสองครั้งนะครับติ๊กครั้งเดียวบวกกันครั้งเดียวอันนี้เลขคงที่นะครับ ห้าบวกเก้านะครับลงท้ายด้วยเลขสี่ สี่บวกเก้า ครับสี่บวกเก้าลงท้ายเลขสาม นะครับ สามบวกสามลงท้ายเลขหกหกบวกสามลงท้ายเลขเก้าเก้าเก้าลงท้ายเลขแปด ฮะ เอาใหม่เอาใหม่ ห้าเก้าลงท้ายเลขสี่ สี่เก้าลงท้ายเลขสามสามสามเป็นหกหกสาม หกสามเป็นเก้าเก้าเก้าลงท้ายเลขแปดแปดเก้า แปดเก้าลงท้ายเลขเจ็ดเจ็ดเจ็ดลงท้ายเลขสี่สี่ศูนย์ก็ได้สี่สี่สี่ลงท้ายเลขแปดแปดบวกเก้า คงที่ลงท้ายเลขเจ็ดอ่ะงวดนี้หน่วยบนเจ็ดตัวเดียวใครชอบเจ็ด ก็วางไว้ที่หลักหน่วยก็แล้วกันส่วนตัวชอบอยู่นะครับเลขเจ็ด ผมว่าเลขเจ็ดไอ้น่าจะเป็นเลขเลขคี่ฮะงวดนี้ หลักหลักหลักหน่วยนะน่าจะเป็นเลขคี่ หรือสมาชิกเขียนเป็นประการใดก็พิจารณาเอาก็แล้วกัน นะครับ งวดประจำวันที่ หนึ่ง ไอ้สิบหกทับหกทับหกแปดรอลุ้นกันนะเจ็ด ถ้ามาวางไว้ที่หลักหน่วยบนก็แล้วกันนะครับ มาชนหลักหน่วยทีนี้ก็ ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดไปให้สมาชิกส่วนตัวผมชอบแปดเจ็ดนี่แหละ แปดเจ็ดกับศูนย์เจ็ดนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วก็เจ็ดศูนย์อีกตัวหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่แหละนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้อันนี้ครบสองตัวบนอันนี้หน่วยบนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ให้การติดตามชนกันที่เลขเจ็ดนะครับหลักหน่วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ